สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ สัปดาห์นี้ เจ็ดถึงสิบสาม มิถุนายน เรามาดูกันซิว่า พลังงานอะไรนะคะที่อยากจะสื่อกับคุณนะอ่ะใครที่ยังไม่เคยกดติดตาม กดติดตามเป็นค่าครูให้มี่ก่อนนะคะ ใครอยากดูส่วนตัวจิ้มไปที่หน้าลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ มาทักทักมาจองล่วงหน้ากันนะคะ จองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ ไม่มีแบบวันนี้ไม่มีเวลานี้ไม่มีตอนนี้นะคะอ่ะโอเค ถ้าดีรับไปถ้าไม่ดีไม่ต้องรับนะคะไพ่ห้าใบนี้อยากสื่ออะไรกับคุณนะ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะ ขอให้โชคดีตั้งจิตนะคะ ใครที่แชร์ออกไปใครที่รับคำทำนายนะคะ พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆรอคุณอยู่นะ อ่ะ เรามาดูพลังงานแรก ว้าว ราชินีพระจันทร์ มีใครกังวลไหม วันพฤหัส นอนไม่หลับไหมคะ ราชินีถ้วย โอ้ เด่นในเรื่องของการงาน แล้วก็ความสัมพันธ์ อือฮึ มีใครที่รู้สึกว่าเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับมีปัญหา เนี่ยพลังงานนี้ พักผ่อนนะคะ อย่าเครียดอย่าวิตกกังวลนะ แปดดาเอ้ยแปดไม้เท้าขออภัยค่ะ แปดไม้เท้าคือพลังงานที่ดีมาก ในเรื่องของการงานใครทำธุรกิจ เติบโตขยับขยายใครทำงานประจำมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์ได้เงินมากขึ้น อือฮึแล้วก็ราชินีถ้วยอันจริงๆคุณเป็นคนมีเซนส์มีของมีอะไรอยู่ในตัวเนี่ยขึ้นมานะคะ เป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ เป็นคนมีเสน่ห์มีบอกเลยคนวันพฤหัสเป็นคนคนเกิดวันครูนะคะ เป็นคนที่มีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ พลังงานการงานของคุณการงานเติบโตอ่ามีการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ใครอยากลองเริ่มงานใหม่หรืองานที่ทำอยู่มันจะไปดีไหมมันจะดีไหมมันดีค่ะแต่แต่พลังงานนี้คือคุณอาจจะเครียดทำงานหนักทำงานเยอะนอนไม่หลับ เครียดวิตกกังวล คิดไปก่อน คิดล่วงหน้าอะไรเงี้ย พักผ่อนเด้อนะคะ พักผ่อนนะคะ อะไรที่มันดีๆรอคุณอยู่อ่ะ มันเป็นพลังงานที่ดีมากๆ มันดีมากๆนะคะ สัปดาห์นี้ การงานปังค่ะ ความสัมพันธ์ก็ปังค่ะนะคะ เสน่ห์ของคุณนะเนี่ย เสน่ห์จะดึงดูดการงานของคุณจะจะดึงดูดการเงินการงาน ให้เชื่อในเซนส์นะช่วงนี้นะคะ สัปดาห์นี้จะทำอะไรให้เชื่อในเซนส์ให้เชื่อในความรู้สึกของตัวเองนะ มีข่าวดีมีอะไรดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะ อย่าขาดการสวดมนต์นะคะ อย่าขาดการปฏิบัตินะ นั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ ชีวิตจะดีขึ้นนะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ สัปดาห์นี้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ